บ่ายนี้นะครับผมก็ได้มาลงพื้นที่แถวลำลูกกาคลอง 7 ปทุมธานี คลิปนี้เป็นงานภาคสนามในส่วนของอสังหาประเภทงานเช่านะครับ เพื่อนๆท่านไหนไม่ได้สนใจก็ปัดทิ้งไปได้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆท่านไหนเป็นเจ้าของทรัพย์สินหรือกำลังหาที่เช่า ก็สามารถดูไปพร้อมๆกันได้นะครับ พื้นที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ผมให้กับทางลูกค้าไว้เช่า เนื้อที่ตรงนี้ 1 ไร่นิดๆนะครับ ก็จะมีส่วนของสำนักงานออฟฟิศนะครับ 2 ชั้น สามารถพักอาศัยได้ แล้วก็มีในส่วนของโกดังสินค้านะครับ เอาไว้เก็บสินค้า ที่ผมมาในวันนี้นะครับ ก็เนื่องด้วยสัญญาก็จะหมดและไม่ถึง 2 อาทิตย์ดี ก่อนเข้ามาผมก็ได้แจ้งกับทางผู้เช่าไว้เรียบร้อยแล้วครับ ว่าผมจะเข้ามาดูความเรียบร้อยระหว่างการขนย้ายนะครับ แล้วก็เนี่ยครับอย่างที่เห็นปรากฏว่าผู้เช่ายังไม่ได้มีการขนย้ายนะครับ ก็ยังทำงานอยู่นะครับ ดูจากสายตาแล้วสินค้าน่าจะเยอะมากๆครับ ไม่พอเก็บในส่วนของโกดัง เดี๋ยววันนี้ผมจะต้องย้ำความชัดเจนในเรื่องของสัญญาให้กับผู้เช่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าการคืนพื้นที่ให้เช่าเนี่ยให้กับเจ้าของเนี่ยต้องกลับสู่สภาพเดิมเหมือนเช่นวันแรกที่เข้ามานะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับสถานที่ปล่อยเช่าก่อนที่ผู้เช่าจะเข้ามาเป็นแบบไหนกันบ้าง เมื่อเราจะนำทรัพย์สินปล่อยออกเช่านะครับ เราต้องเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือจะเป็นวิดีโอก็แล้วแต่ เพื่อใช้ประกอบในสัญญาเช่า จะใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่ยังไงเราก็ควรมีเก็บเอาไว้ครับ เมื่อเจ้าของโกดังสินค้าไว้วางใจทีมงานเรา เราก็ต้องดูแลผู้เช่าตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้าย แต่ถ้าพี่ๆเพื่อนๆมีคำถามว่าทำไมต้องอยู่ดูแลจนครบสัญญาแล้วก็ ทั้งที่ในสัญญาและข้อตกลงที่ทำกับเจ้าของมันไม่มีตรงนี้ระบุเอาไว้ งานก็คือหาผู้เช่าได้เซ็นสัญญาจบก็จบงานกัน ถ้าทำงานแบบนี้ตรงตามสัญญามันก็ไม่ผิดหรอกครับ มันก็สามารถทำได้แหละ จะดีกว่าไหมถ้าเราอยู่ช่วยทั้งสองฝ่ายจนครบสัญญา แน่นอนแหละครับว่าระหว่างทางเนี่ยมันต้องมีปัญหามีเรื่องเกิดขึ้นแน่นอน เรานี่แหละครับจะอยู่คอยช่วยเคลียร์ปัญหาให้จบลงได้ด้วยดี คลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ เดี๋ยวขอเวลาไปคุยกับทางผู้เช่าก่อน เป็นชาวต่างชาติเป็นคนจีน อาจจะสื่อสารใช้เวลาสักนิดนึง เดี๋ยวมีคลิปหน้าครับ EP ที่ 2 คอยติดตามดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้